สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Arista Clinic นะคะ สาขาห้วยขวางรัชดานะคะ วันนี้พบกับรันก็ต้องมีเคสปังๆอีกแล้วสำหรับในวันนี้นะคะ ที่ Arista Clinic สาขาห้วยขวางเลย เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คนไข้กันเลยนะคะ ที่กำลังจะขึ้นห้องผ่าตัดแล้ว ว่าวันนี้มาทำอะไรกับคลินิก Arista ค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
คุณใหม่ค่ะ
คุณใหม่นะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณใหม่มาทำอะไรคะ
มาทำตาค่ะ แล้วก็ทำปากกระจับ
ว้าว ฟังไม่ผิดแน่ ๆ ค่ะ เพราะว่าคนไข้จะมาทำตาสองชั้นกับอาจารย์หมอธนคม หรือคุณหมอหน่องของเรานี่เองนะคะ แล้วก็ปากกระจับปัง ๆ ค่ะ ทำไมถึงเลือกให้ทาง Arista Clinic ดูแลคะ
อ๋อ ตอนนี้หนูก็ศึกษามาอยู่พักหนึ่งอะค่ะ แล้วก็เห็นเพื่อนทำไปหลายๆคนก็ออกมาสวย ก็คิดว่าน่าจะ
ค่ะ อืมน่าจะต้องสวยมาก
ได้อยู่
ๆ เลยแสดงว่าคนไข้ได้ดูรีวิวมาเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่หลาย ๆ คนบอกว่าทำไมถึงต้องเลือกที่นี่ นี่เลยค่ะ เป็นคำตอบหลาย ๆคำตอบเลยที่ทุก ๆคำถามมีคำตอบได้ที่นี่นะคะสำหรับลูกค้าที่ทำเองทำจริง สัมผัสแล้วคลินิกเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็มาง่ายค่ะ สะอาด ปลอดภัย ก็กว้างขวางดูทันสมัย
อืมแล้วได้ consult คุณหมอ คุณหมอน่ารักไหม
น่ารักมากค่ะเป็นกันเองใจดี
โอ้โห ใช่ คุณหมอน่ารักใจดีต้อง Arista Clinic เลยนะคะ แล้วตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะทำตาสองชั้น ราคา หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แล้วก็ตัดปากกระจับก็ราคาโปรอีกแล้ว โอ้โห ทนไม่ไหวแล้วราคาโปรขนาดนี้ไม่ทำไม่ได้แล้วนะคะ สนใจรีบๆติดต่อมาทาง Arista Clinic ได้เลยนะคะ แล้วพบกันนะคะ วันนี้น้องนันก็ขอไปก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย